สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวนะคะ ในวงการ T-POP นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งวง ที่ถือได้ว่าเป็นวงที่กำลังมาแรงแล้วก็น่าสนใจมากๆสำหรับวงบอยแบนด์วงนี้นะคะ นั่นก็คือวง Atlas นั่นเองนะคะสำหรับวง Atlas ถือได้ว่าเป็นวงที่ค่อนข้างที่จะได้รับการพูดถึงมากๆในตอนนี้ เพราะว่าด้วยความที่สมาชิกแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นบวกกับแนวเพลงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นวงที่น่าสนใจนะคะแล้วก็น่าติดตามมากจริงๆ ซึ่งสมาชิกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะสำหรับ Atlas เนี่ยนั่นก็คือภูมินั่นเองนะคะสำหรับภูมิเขาก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบโดดเด่นด้วยความที่มีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็มีหน้าตาที่น่ารักอะไรอย่างนี้หลายๆคนก็มักจะบอกว่าภูมิเนี่ยมีหน้าตาที่น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์จนทำให้หลายๆคนเนี่ยหลงรักแล้วก็ติดตามเขานั่นเองนะคะโดยภูมินะคะก็มีชื่อจริงนะคะว่าเดชาธรวันวานิชกุลนะคะสำหรับชื่อเล่นเนี่ยก็ชื่อภูมิอย่างที่เราบอกไปเขาเนี่ยนะคะก็คือเกิดปี 2541 นั่นเองก็สำหรับภูมินะคะหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นแบบว่าลูกครึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่ามีหน้าแบบออกเกาหลีญี่ปุ่นมากๆก็คือภูมิเนี่ยนะคะเขาก็เป็นลูกครึ่งจริงๆนะคะแต่ว่าเป็นลูกครึ่งนะคะก็คือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนเวียดนามแล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนไทยนั่นเองนะคะสำหรับภูมิแล้วเนี่ยเหมือนว่าเขาชื่นชอบในเรื่องของวงการบันเทิงเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าก็แบบสนใจแล้วก็ได้มีการเข้ามาแคสงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือเริ่มเข้าสู่วงการมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยเริ่มแรกเนี่ยก็คือมาแคสงานแคสโฆษณาอะไรต่างๆนะคะรวมทั้งก็ได้มีการมาถ่ายมิวสิกวิดีโอต่างๆด้วยนั่นเองนะคะจากนั้นเนี่ยนะคะภูมิก็เริ่มได้เข้ามาสู่การเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้นะก็เหมือนว่าจะเป็นซีรีส์นะคะในตอนนั้นที่ภูมิเนี่ยก็ได้เล่นก็คือมีชื่อว่า Social Death Force นั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาเนี่ยนะคะก็ได้มีการแสดงเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้แต่ว่าด้วยความที่เขาชื่นชอบในเรื่องของการแสดงแล้วก็อยากจะทำงานในด้านการแสดงก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เขาเนี่ยทำออกมาได้ดีนะคะแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าชื่นชอบในผลงานการแสดงเรื่องแรกของภูมินั่นเองแล้วก็ภูมิเนี่ยนะคะเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ชัดเจนในความฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเขาเนี่ยอยากจะเป็นนักแสดงแล้วก็ศิลปินนั่นเองนะคะจนได้แบบว่าสานฝันตัวเองเดินทางตามหาความฝันจนทำให้เขาเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวงบอยแบนด์อย่าง Atlas นั่นเองนะคะที่ภูมิเนี่ยนะคะได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงนั่นเองสำหรับหน้าตาของภูมิแล้วเนี่ยนะคะอย่างที่เราบอกไปว่าเขาเนี่ยก็แบบไปในสไตล์ของเกาหลีญี่ปุ่นเลยมีหน้าตาที่แบบหลายๆคนก็มองว่าเขาเนี่ยมีความแบบน่ารักแล้วก็แต่งตัวได้ในหลายๆแนวแล้วที่เราเห็นบ่อยๆเลยนะคะสำหรับการแต่งตัวของภูมิก็น่าจะเป็นแนวมินิมอลนั่นเองนะคะแล้วก็มักจะมีการแต่งตัวที่แบบว่า เท่ๆเก๋ๆชิคๆให้เราเนี่ยได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ของเขานะคะแล้วก็การแต่งตัวซึ่งยังไงนะคะก็สามารถไปติดตามได้นะคะที่ IG ของภูมินั่นเองซึ่งก็มีชื่อ IG ว่า poomie.poom นั่นเองนะคะ poommie.poom นั่นเองนะคะก็เป็นชื่อ IG ของภูมินะคะก็ไปดูไลฟ์สไตล์ของเขาได้เป็นคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเวลาพูดก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเท่าที่เราเนี่ยได้ติดตามผ่านการออกรายการต่างๆนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีความสามารถมากๆแล้วอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ถือได้ว่าเป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นสิ่งที่ภูมิเนี่ยชื่นชอบมากๆนั่นเองนะคะก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังมักจะมีการถ่ายรูปสวยๆนะคะให้เราเนี่ยได้เห็นถึงไลฟ์สไตล์ของภูมิผ่านทาง Instagram นั่นเองและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวของภูมิที่เราเนี่ยได้เอามาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ